จ้าจ้าจ้า สวัสดีวันอังคารเบิกบานใจจ้า โอ้โห เป็นยังไงบ้างเช้านี้ ตื่นมาแล้วหนึ่งยก นอนไปแล้วหนึ่งยก วันนี้ใส่ถุงเท้าสี ม่วงอ่อนๆนะครับกระชุดก็สีออกชมพูอ่อนๆนะครับ ทักทายหน่อยลูกทักทายหน่อยสวัสดีจ้า สวัสดีครับ เนต้าครับ เนต้าครับ ฮัลโหล แม่อยู่ไหนแม่อยู่ทางนี้ แม่อยู่ทางนี้ แม่อยู่ทางนี้ครับ โอ้โห อารมณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเช้านี้รู้สึกว่า หงุดหงิดหงุดหงิดเหลือเกิน นะครับ ชูมือขวาชูมือซ้ายชูมือซ้ายแล้วก็ชูมือขวาโอ้โหโอ้โหโอ้โห จ้าขอบคุณทุกการติดตามรับชมจ้าเดี๋ยวชงนมก่อน โอ้โห อารมณ์หงุดหงิดเลยลูก หงุดหงิดเหรอครับ หงุดหงิดเหรอครับ โอเคครับขอบคุณครับไม่ไหวแล้วครับ